สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะอยู่กันในคลิปรีวิว ปลดเลเวล เก้าสิบ พร้อมกับอาวุธ burst เขียวของลากูน่านะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับตัวลากูน่านะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเกิดใครนะครับ ที่ไม่ได้อวยนะครับ ก็ มีแค่อาวุธ แอล ดี ก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครเอาลงทีมหลักหรือว่าต้องการผลของ debuff จาก buff burst นะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องมีอาวุธ burst แล้วก็ทำ burst เขียวด้วยนะครับ ส่วนของผมเนี่ยก็คืออวยล้วนๆนะครับ ก็เลยทำเต็มทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากตัวชุด costume ก่อนละกันนะครับ สำหรับอันนี้ก็คือชุดธรรมดาดั้งเดิมนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นชุด costume นะครับ ก็คือชุดตอนที่เป็นนายกเทศมนตรีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวลากูน่ากันนะครับ ก็เริ่มจากเกราะฟ้านะครับ สำหรับเกราะลูฟิเนียของลากูน่าเนี่ย มีความสามารถในการลดค่าต่างๆของ monster ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการที่จะใช้ลากูน่าแบบเต็มพิกัดจริงๆนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องทำเกราะฟ้าเท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ มี burst หรือว่าไม่ได้ทำ burst เขียวเนี่ย แล้วมีแค่อาวุธ แอล ดี ก็ใส่แค่เกราะลูฟิเนียก็เพียงพอแล้วนะครับ สำหรับลากูน่านะครับ ต่อมาเราก็มาดูกันที่ type การโจมตีของลากูน่านะครับ สำหรับตัวลากูน่าเนี่ย type การโจมตีทุกอย่างนะครับ จะเป็นการโจมตี damage กายภาพระยะไกลนะครับ นี่นะฮะ ต่อมาก็จะเป็น เอ เอฟ นะครับ สำหรับ เอ เอฟ เนี่ยผมแนะนำให้ทำไว้สองชุดนะครับ ถ้าเกิดด่านไหนที่เราโจมตี monster เข้าแบบแรงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตี Brave damage หรือว่าตีเลือดนะครับ ให้ใช้ Attack หนึ่งร้อยแปด คู่กับ Max Brave สามร้อยสามสิบ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดด่านไหนเนี่ยเราเจอ monster ที่มีพลังป้องกันสูง ถึงแม้ว่าเราจะแปะ debuff แปะ debuff ไปแล้วนะครับ ตัวลากูน่าก็ยังตี Brave damage ไม่แรงเนี่ย ผมก็แนะนำเป็น Attack หนึ่งร้อยแปด คู่กับ Boost นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ด่านที่เราเจอนะครับว่า บอสตัวนั้นจะ มีพลังป้องกันสูงหรือไม่สูงแล้วเราตีเข้าหรือไม่เข้านะครับ ก็เลือกใช้ตามตามด่านนะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่อง sphere ก่อนนะครับ ซึ่ง sphere เนี่ย ลูก A กับลูก E เนี่ยใส่อะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ แต่ว่าลูก C เนี่ย ผมขอแนะนำนะครับว่าอย่าใส่ อะไรก็ตามนะครับที่คิดจากค่า int brave ตรงนี้นะครับ เพราะว่าผม ผมไปทองอ่าผมไปลอง test ใส่ตัวของอ่ายาโทราแล้วนะครับ ไม่ work นะครับ Brave ที่เด้งเนี่ยอยู่แค่ประมาณ สามถึงสี่ พันเองนะครับ เพราะว่าค่า int brave ของ Laguna เนี่ยมันไม่เยอะนะครับ ถ้าเกิดจะใส่จริงๆนะครับ ผมแนะนำเป็นอของ Paladin นะครับ อันนี้นะฮะ เพราะว่าคิดจากค่า ค่า Max Brave นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะดีนะครับ ก็จะเป็น sphere ของ Liliset นะครับ ซึ่ง ตัว Liliset เนี่ยมันให้เราแปะ debuff แล้วก็ตัว Laguna เนี่ยมันแปะ debuff แทบจะทุก skill อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Laguna ใส่ของ Liliset ก็น่าจะโอเคนะครับ สำหรับผมเนี่ยตัวถอด sphere ไม่มีนะครับ ก็เดี๋ยวผมรอ ทำลูกแท้ใหม่แล้วก็ใส่ทับเอานะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่นะครับที่เป็นการคิดจากค่า int brave เนี่ยก็ อย่าใส่นะครับ เดี๋ยวจะเป็นแบบผมนะ อย่างเช่นน้องคูรุรุนะครับก็คิดจากค่า int brave เหมือนกันนะครับ ก็ต้องระวังจุดนี้ด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนๆจะ ถ้าเกิดไม่ได้ใส่ตัวของเซซิลพาราดินนะครับกับลิลิเซตเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าให้ระวังเรื่องการคำนวณจากค่า int brave ก็พอนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือ Passive อสูรนะครับสำหรับ Passive อสูรเนี่ยแนะนำนะครับก็ตามรูปเลยนะครับ มาครับเราก็มาดูรายละเอียด skill ของ Laguna กันนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก skill burst ก่อนนะครับ เพราะว่า skill burst ของ Laguna เนี่ยไม่เหมือนคนอื่นนะครับ เนื่องจากว่า หลังจากที่เรากด skill burst ไปแล้วนะครับ ตัว Laguna เนี่ยจะทำการแปะ debuff กรอบทองให้กับ monster ทุกตัวนะครับ แล้วก็ debuff กรอบทองนี้เนี่ยมี ความสามารถทั้งหมด สี่ turn นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูความสามารถของ buff burst ก่อนนะครับ อันนี้นะครับ buff burst นะครับสำหรับ buff burst เนี่ยก็มีความสามารถให้กับปาร์ตี้ทุกคนด้วยนะครับ ค่าความสามารถที่ได้ค่าแรกนะครับ เพิ่มค่า Brave Damage Limit นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ เพิ่มค่า เอช พี Damage Limit นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้เจาะ เจาะเขียวจะเพิ่มอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเจาะเขียวนะครับ จะเพิ่มอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือความสามารถของ buff burst นะฮะ อ๋อผมลืมบอกไปนะครับว่า buff burst เนี่ยมันจะมา combo กับ debuff ที่อยู่บนหัว monster นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะให้มันได้ค่าสูงสุดนะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องแปะ debuff ให้ครบ แปด ช่องแบบนี้นะครับ ความสามารถของอ่าลากูน่าถึงจะทำงานได้สูงสุดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของอ่า debuff จาก skill burst กันนะครับ ก็คือ debuff กรอบทองอันนี้นะครับ สำหรับ debuff กรอบทองอันนี้นะครับ มีความสามารถ สอง แบบนะครับ แบบแรกก็คือมีผลกับ monster ตัวนั้นนะครับ แล้วก็แบบที่ สอง เป็นการโจมตีซ้ำนะครับ อย่างแรกนะครับ ลดค่าพลังป้องกัน monster นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองนะครับ เพิ่มค่า เอช พี Damage นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของการโจมตีซ้ำนะครับ ไม่มีการตี Brave นะฮะ จะเป็นการตีเลือดขึ้นมาดื้อๆเลยนะครับ แล้วก็ การตีเลือดเนี่ยคำนวณจากนะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราไม่ได้เจาะ burst นะฮะ โดยคิดจากค่า Attack ของ Laguna นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเจาะ burst สองรูขึ้นไปหรือว่าทำ burst เขียวนะครับ จะคำนวณที่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของค่า Attack ของ Laguna นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆสังเกตตัว รีนัวนะครับ ว่าหลังจากที่โจมตี monster ไปแล้วเนี่ย จะมี damage ซ้ำเป็นรูปการระเบิดนะครับ นี่นะฮะ ก็คือเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของสคอร์ต่อนะฮะ ก็จะเป็นระเบิดแบบนี้ฮะ ระเบิดแบบดื้อๆเลยนะฮะ ไม่มีการตีอะไรทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ อ่า debuff จาก skill burst นะครับ เดี๋ยวต่อมาเนี่ยเรามาดู skill อื่นกันต่อนะฮะ เรามาเริ่มกันที่ command ตีเลือดนะครับสำหรับ command ตีเลือดเนี่ยจะทำการตี Brave หมู่นะครับจำนวน สองฮิตแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือกนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีเร่ง turn นะครับสำหรับ command นี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเมื่อเราจบ action นะครับ ตัวระเบิดจะทำงานตลอดเวลานะครับ ต่อมาก็จะเป็น skill หนึ่งนะครับสำหรับ skill หนึ่งเนี่ยจะทำการเด้ง Brave ให้กับทุกคนก่อนนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า max Brave นะครับ ส่วนการโจมตีนะครับจะทำการตี Brave หมู่จำนวน สี่ ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สอง ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่งนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วเนี่ยจะทำการแปะ debuff ลดค่า Attack พลังป้องกันและ speed ให้กับ monster ทั้งหมดจำนวน หก turn นะครับ ส่วนตัวลากูน่าเองนะครับจะได้รับ buff เพิ่มค่า Attack จำนวน หก turn นะครับ เดี๋ยวเราดู buff ค่า Attack ก่อนนะครับคืออันนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น skill สองนะครับสำหรับ skill สองนะครับจะทำการตี Brave หมู่นะครับจำนวนหกฮิตแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือกนะครับโดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมดสองครั้งนะครับสามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายหลักจะโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป้าหมายข้างจะโดน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับจะทำการแปะ debuff นะครับลดค่า Attack จำนวนเจ็ด turn นะครับแล้วก็ปาร์ตี้เนี่ยจะได้รับ buff เพิ่มค่า Max Brave นะครับจำนวนเจ็ด turn ส่วนตัวลากูน่าเองนะครับจะได้รับ buff เพิ่มค่า Attack สำหรับการโจมตีด้วย damage กายภาพนะครับจำนวนเจ็ด turn เช่นกันนะครับ สังเกตได้จากตรงนี้นะครับจะมีคำว่า พี เอช วาย อยู่ข้างหน้า Attack นะครับอันนี้คือ อ่าความสามารถที่เพิ่ม Attack สำหรับการโจมตีกายภาพนะฮะ เดี๋ยวส่วนต่อมาเรามาดูกันที่ debuff ประจำตัวของอ่าลากูน่ากันนะครับก็คือ Attack Speed แล้วก็ลดค่าพลังป้องกันตรงนี้นะครับ ทุกอันนะครับจะ อ่ายกเว้นยกเว้นค่า Attack นะครับ ส่วนค่า Attack เนี่ย จะลดทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนของ Speed กับพลังป้องกันตรงนี้เนี่ยจะลดทั้งหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คือความสามารถของ debuff ประจำตัวนะฮะ ต่อมาเราก็มาดูกันที่ skill อี เอ็กซ์ นะครับสำหรับ skill อี เอ็กซ์ เนี่ยจะทำการตี Brave หมู่นะครับจำนวนหกฮิตแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือกนะครับโดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมดสี่ครั้งนะครับสามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายหลักนะครับจะโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป้าหมายข้างจะโดน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับจะทำการแปะ debuff เหมือน skill หนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือลดค่า Attack พลังป้องกันและ Speed นะครับ ส่วนตัวรากูน่าเองนะครับจะได้รับ buff M นะครับจำนวนหก turn นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ buff จาก skill อี เอ็กซ์ กันก่อนนะฮะ ก็คือ buff M อันนี้นะครับ สำหรับความสามารถของ buff M นะครับอ่าอย่างแรกเลยนะครับเพิ่มค่า Max Brave นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองนะครับเพิ่มค่า Brave Damage นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง debuff นะครับสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือแปดช่องนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือความสามารถของ buff จาก skill อี เอ็กซ์ นะครับ ต่อมาก็จะเป็น skill หกสิบห้านะครับสำหรับ skill หกสิบห้าเนี่ยจะอยู่ทั้งหมดหก turn ต่อการกดหนึ่งครั้งนะครับ ในส่วนของปาร์ตี้นะครับจะเพิ่มค่า Max Brave นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่วนของตัวเองนะครับจะเพิ่มค่า Brave Damage Limit นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองนะครับเพิ่มค่า Brave Damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อตัวลากูน่าโจมตี monster ที่มี debuff อยู่บนหัวนะครับ ต่อมาก็จะเป็น skill สุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือ skill LD นะครับสำหรับ skill LD นะครับจะทำการตี brave หมู่นะครับจำนวน สี่ฮิตแล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน max brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่ง แล้วก็หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการแปะ debuff C ให้กับ monster ทุกตัวนะครับจำนวน หก turn ส่วนตัวรากูน่าเองนะครับจะได้รับ buff L นะครับจำนวน เก้า turn แล้วก็ turn ต่อไปของรากูน่าจะใช้ skill ฟรีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ debuff กันก่อนละกันนะครับสำหรับ debuff จาก skill LD นะฮะ ก็คือ debuff C อันนี้นะครับ สำหรับ debuff C นะครับมีเงื่อนเงื่อนไขง่ายๆนะครับ ค่าที่ลดนะครับอย่างแรกนะครับ ลดค่า Attack นะครับอย่างที่สองลดค่าพลังป้องกัน และอย่างที่สามนะครับเพิ่มค่า เอช พี Damage นะครับโดยที่ จะเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง debuff นะครับถ้าเกิดเราแปะ debuff เต็มนะครับจะได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งสามค่าเลยนะครับอันนี้ก็คือความสามารถของ debuff จาก skill LD นะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็น buff จาก skill LD ก็คือ buff L อันนี้นะครับ สำหรับ buff L นะฮะก็ อย่างแรกเลยนะครับที่เป็น ส่วนของการเพิ่มค่าความสามารถนะครับ เพิ่มค่า Attack นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองนะครับเพิ่มค่า เอช พี Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อย่างที่สามนะครับเพิ่มค่า Overflow นะครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวในส่วนของการโจมตีซ้ำเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูนอกนอก Burst Phase นะครับ สำหรับตัวลากูน่าเนี่ยถ้าเอามาใช้ลงทีมจริงๆก็จำเป็นที่จะต้องแปะ debuff ให้ครบแปดช่องนะครับถึงจะโหดนะฮะ ถ้าเกิดไม่ถึงแปดช่องนี่คือยังไงก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ ผมก็ลืมดู turn ตรงนี้นะฮะว่า turn ต่อไปเป็นของสคอร์นะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ลากูน่านะครับ สำหรับการโจมตีซ้ำของลากูน่าเนี่ยจะเหมือนสคอร์นะครับ อ่านี่นะฮะสคอร์โจมตีชุดแรกและอันนี้ก็คือการโจมตีซ้ำนะครับจาก buff อ่า LD นะฮะ ลากูน่าก็เหมือนกันเลยนะครับทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะครับ เดี๋ยวรอให้ monster ได้ turn ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เมื่อใดก็ตามนะครับที่ตัวลากูน่านะครับมี buff L อยู่บนหัวนะครับ ทุกๆการกด skill นะครับยกเว้น skill หกสิบห้า อันนี้นะครับตัวลากูน่าจะทำการโจมตีซ้ำนะครับ สำหรับการโจมตีซ้ำของ buff แอล ดี นะครับ จะทำการตี Brave หมู่นะครับจำนวนสี่ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมดสองครั้งนะครับสามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่งนะครับ นี่นะฮะโจมตีไปก่อนและนี่คือการโจมตีซ้ำที่บอกนะครับ เหมือนกันทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะครับ สำหรับรายละเอียดต่างๆของลากูน่าก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เราก็มาดู Core Ability ของ Laguna กันนะครับสำหรับ Core Ability ของ Laguna เนี่ยทั้งสอง skill เลยนะครับไม่มี Special Effect ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจาก skill หนึ่งก่อนนะครับสำหรับ skill หนึ่งเนี่ยก็เหมือนกับเจ้าตัวนะครับออกมาแปะ debuff นะครับ สามอันนะครับลดค่า Attack ลดค่าพลังป้องกันและลดค่า Speed นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาดู แอล ดี กันนะครับสำหรับ แอล ดี เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับก็ทำการแปะ debuff หลักๆสามอันนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมมาก็คือ debuff C จาก skill แอล ดี นะครับอีกหนึ่งอันนะครับ อันนี้ก็คือความสามารถของ อ่า Core Ability ของ Laguna นะครับ เราก็อยู่กันในช่วงสุดท้ายของคลิปรีวิวแล้วนะครับนั่นก็คือวิธีการเล่น Laguna เบื้องต้นนั่นเองนะครับ สำหรับวิธีการเล่น Laguna เนี่ยก็ไม่ยากนะครับ turn แรกของ Laguna เนี่ยผมแนะนำให้กด skill Burst เล็กไปเลยนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้แปะ debuff จาก skill Burst ไปนะครับแล้วก็ตัวเพื่อนเนี่ยเวลาออก action เนี่ยตัว debuff เนี่ยจะได้ทำงานตีเลือดฟรีไปเรื่อยๆนะครับผมก็เลยแนะนำให้กดเป็น skill Burst เล็กไปก่อนนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ turn ที่สองของ Laguna นะครับ ก็แนะนำให้กด skill แอล ดี นะครับเพื่อที่ว่าจะเอา buff จาก skill แอล ดี ก็โจมตีไปนะฮะ แล้วก็ แอล ดี ต่อเลยนะครับ หลังจากที่เราแปะ debuff จาก skill burst นะครับ แล้วก็ skill แอล ดี ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ turn ต่อมาเนี่ยผมแนะนำให้ แปะ debuff ใส่ monster เนี่ยให้ครบ แปด ช่องเลยนะครับ เพื่อที่ว่าผลของ buff burst มันจะได้สูงสุดนะครับ อ่านี่นะฮะ เลือกใช้ Core Ability ที่มี debuff กรอบขาวเยอะๆนะครับ จะได้ทำให้ monster เนี่ยมันครบ แปด ช่อง ตามตามนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถเล่นตามหน้างานได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราเจอ monster ที่มี สาม ตัวแบบนี้เนี่ยก็แนะนำ skill ฟรีนะครับ แนะนำให้กด skill หนึ่งไปนะครับ มันจะทำ damage ได้เยอะกว่าการกด skill สองนะครับ แต่ว่าบางช่วงเนี่ยถ้าเกิด buff จาก skill สองมันใกล้หมดนะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องกด skill สองเพื่อต่อ buff นะฮะของตัว ลากูน่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเกรด E อ่าเกรด อี เอ็กซ์ มันเต็มก่อนเนี่ย เราก็สามารถกด skill อี เอ็กซ์ ต่อได้เลยนะครับ แล้วค่อยกด skill ปกตินะครับ ซึ่งการเล่นลากูน่าเนี่ยจริงๆก็ไม่ยากนะครับ เราสามารถเล่นตามหน้างานได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราเล่นแบบบอสศูนย์ turn ได้ก็จะดีนะครับ เพราะว่าตัว debuff กรอบทองที่เป็นรูปปืนนี้จะอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยต่อเลือด บอสเนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้ฮะก็ตอดไปเรื่อยๆนะครับ ต่อทุกๆการโจมตีของฝั่งเราเลยนะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ วิธีการเล่นของลากูน่าในฐานะที่ลงทีมหลักก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นวิธีการเล่นลากูน่าแบบที่สองนะครับ นั่นก็คือเอามาแปะ debuff จาก skill อ่า burst นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวยืมเพื่อนนะครับสำหรับ turn แรกของลากูน่าเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ แนะนำให้กด skill burst ไปนะครับ แล้วก็ turn ที่สองเนี่ยมีสองแบบนะครับ นั่นก็คือเปลี่ยนตัวยืมเพื่อนเลยนะครับ หรือว่าจะกด skill แอล ดี ก่อนเพื่อแปะ debuff เพิ่มอีกหนึ่งอย่าง อันนี้ก็อยู่ที่ เพื่อนๆอีกทีนึงนะครับว่าจะเล่นแบบไหนนะครับ turn แรกก็ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็โจมตีฟรีไปเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมทำการดัน turn monster ไปก่อนละกันนะครับ ไม่คิดว่าตัวทีน่าเนี่ยจะเร่ง turn ขึ้นมาแซงหน้าตัวลากูน่านะครับ ก็เลยคำนวณพลาดไปนิดหนึ่ง โอเค ก็ตี Brave ไปก่อนนะฮะ อันนี้คือแค่สมมุตินะครับ <laughs> ไม่ต้องกดตามนะฮะ ทีนี้เนี่ย turn ที่สองของลากูน่าเนี่ย อันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราจะทำการแปะ debuff ก่อน หรือเปล่านะครับสำหรับ debuff C อันนี้นะครับ หรือเราจะเปลี่ยนเพื่อนเลยก็ได้นะครับ อันนี้อยู่ที่สถานการณ์ที่ด่านนั้นๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสถานการณ์แบบ ด่านมันไม่เร่งไม่รีบ เราไม่จำเป็นต้องทำ turn เร็วๆเนี่ย ถ้าเป็นผมนะครับ ผมก็จะกด skill แอล ดี ก่อนนะครับ แล้วค่อยเปลี่ยนตัวยืมเพื่อนลากูน่านะฮะ เพราะว่าตัว debuff นะฮะ จาก skill แอล ดี เนี่ย มันก็เพิ่มค่า เอช พี Damage ด้วยนะครับ ผมก็เลยชอบอกด skill แอล ดี ก่อนนะฮะ แล้วค่อยค่อยเปลี่ยนตัวยืมเพื่อน อ่า ก็เดี๋ยวกดไปก่อน เรียกว่า setting ละกันนะครับ เราใช้คำว่า setting น่าจะเข้าใจง่ายกว่านะครับ ตอนนี้เนี่ยตัว Laguna set setting เสร็จแล้วนะครับ นั่นก็คือ buff อ่า buff จาก buff burst นะครับ แล้วก็ debuff จาก skill แอล ดี ด้วยนะครับ เดี๋ยวโจมตีมอนไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวพอลากูน่าได้ turn นะครับ ก็เปลี่ยนตัวยืมเพื่อนได้เลยนะครับ อ่า นี่นะฮะ แล้วเราก็แปะ debuff ไปเหมือนเดิมนะครับ ยิ่ง debuff เยอะเนี่ยก็ยิ่งดีนะฮะ ยิ่งชอบนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเรา setting เสร็จแล้วนะครับ ตัวแรมซ่าเนี่ยเราก็กด buff burst เรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวยืมเพื่อนเนี่ยที่เอามาเป็นการเน็ตก็กด buff burst เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้เนี่ยผมก็จะให้ทีน่านะครับ โจมตีแบบยาวๆรัวๆเลยนะครับ แล้วก็ เอาผลของ debuff กรอบทองนะครับ ในการโจมตีฟรีนะฮะ ก็ รีบๆโจมตีไปก่อนนะครับ ทีนี้เนี่ยตอนนี้เรา setting ครบแล้วนะครับ แล้วก็ damage หลักก็จะเป็นทีน่านะครับ หรือว่าอาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับ เราก็ทำการโจมตีไปเลยนะครับ แบบนี้นะฮะ แบบนี้เลย แล้วก็ เอา damage ฟรีจาก debuff ลูกปืนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมที่สองนะครับ หรือนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่มีลากูน่าเป็นของตัวเองนะครับ เราก็เอาตัวไหนมาก็ได้นะครับ หนึ่งตัวที่จะทำการเปลี่ยนตัวยืมเพื่อนเป็นลากูน่านะครับ ก็แค่ทำสลับกันนะครับ เหมือนกับที่ผมสลับลากูน่ากับการเน็ต ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ไม่มีลากูน่าเป็นของตัวเองเนี่ย เราก็เอาตัวละครตัวหนึ่งที่จะเอาไว้สลับนะครับ มาอยู่ตรงตำแหน่งที่เพื่อนๆต้องการนะครับ พอเพื่อนๆ setting ของตัวนี้เสร็จเนี่ย เพื่อนๆก็ กดเปลี่ยนเพื่อนมาได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการโจมตีแบบนี้นะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยผลของ buff burst ของลากูน่าเนี่ยก็เพิ่ม เอช พี Damage Limit อยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ไม่ว่าจะลงทีมหลักหรือว่าจะใช้เพื่อนลากูน่าเนี่ยยังไงก็คุ้มอยู่แล้วนะครับ ก็วิธีการเล่นลากูน่าทั้งสองแบบก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็คิดว่าเพื่อนๆเนี่ย น่าจะไม่งงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆยังงงอยู่ ก็สามารถคอมเมนต์ถามไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับ โดยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปรีวิว Laguna Burst เขียวก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ